ทีนี้ที่น่าสนใจนะเราลองมาคิดดู มันมีอะไรบ้าง ที่เราบอกโอเคอันนี้ปัญหานี้มันใหญ่ เราเฝ้าดูเราติดตามเราสอนนักเรียนให้เด็กใส่ใจต่อแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงของโลก แต่ว่า เวลาเราทำเราทำเท่าที่เราทำได้ก่อน นะครับมองเห็นมองเห็นปัญหาสอนให้เข้าใจสอนให้สนใจติดตามแต่การลงมือแก้ไขอาจจะทำไปได้เพียงแต่อะไรครับเพียงแต่ศักยภาพเรามีเท่านั้นเอง เมื่อเราเห็นปัญหาแล้ว หลายๆเรื่อง มันไม่ใช่เราพวกเดียวที่จะรับมือได้สื่อจะต้องมามีส่วนร่วมหน่วยงานอื่นต้องมีส่วนร่วมนะครับชุมชนต้องมีส่วนร่วมธุรกิจต้องมีส่วนร่วม จึงจะรับมือกับกระแสบางอย่างอันเป็นกระแส ของสังคมไทยได้ เพราะว่าอย่าลืมนะครับ โลกแห่งอนาคตผมคิดว่า ไม่ว่าที่ใดก็ตาม โลกแห่งอนาคตการจ้างงานเนี่ย จะเป็นรัฐน้อยลงเรื่อยๆ เราก็เห็นแนวโน้มใช่ไหมตอนนี้ รัฐเขาไม่นิยมจะขยายความเป็นข้าราชการหรอก รัฐในโลกนี้ต่อไปจะทำตัวเองให้เล็กลง แล้วก็จะอะไรครับ จะ outsource ไปตามที่ต่างๆจริงไหม เพราะว่าการเป็นข้าราชการนี่มันโอ้มันมีเงินค่าเกษียณมีเงินค่าโน่นค่านี้เยอะแล้วผมดูแล้วแนวโน้มเนี่ย รัฐทั้งหลายข้าราชการทั้งหลายในโลกจะเล็กลงจะลดลง แต่จะ outsource ไปยังที่ต่างๆมากขึ้นเพราะฉะนั้นผมคาดว่าในแนวโน้มเนี่ย นะครับ เด็กเมื่อเรียนจบไปเนี่ยจะมีส่วนไม่มากที่ได้เป็นข้าราชการหรือเป็นพนักงานของรัฐแต่จะไปทำงานหากินที่หน่วยงานอื่นจริงไหมครับเพราะท้ายสุดเมื่อเราเราสอนหนังสือเราสอนเด็กเด็กพวกนี้จบไปไม่ว่าเรียนจบ มัธยม ก็ต้องไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยหรือเรียนต่ออาชีวะหรือเรียนวิทยาลัยใดก็ตามเขาก็ต้องมามีอาชีพจนได้จริงไหม ผมดูแล้วแนวโน้ม อาชีพธุรกิจหรือประกอบการตนเอง จะมีความเป็นไปสูงคำว่าธุรกิจของผมในที่นี้ไม่จำเป็นต้องธุรกิจขนาดใหญ่ เป็นบริษัทอย่าง นะครับหรือเป็นรัฐวิสาหกิจแต่ต่อไปอาจจะเป็น เอส เอ็ม อี หรือ เอส เอ็ม แอล หรือธุรกิจเล็กๆของตนเองก็ได้ นะครับ แต่ท้ายสุดเด็กเหล่านี้ต้องไปประกอบอาชีพทั้งหลายเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันจะสามารถมาร่วมงานกับศูนย์ได้ยังไงนอกจากชุมชนแล้วธุรกิจเล็กๆธุรกิจขนาดย่อม นะครับหรือธุรกิจธุรกิจใหญ่บางอย่างที่จะมา support กระบวนการเรียนรู้ของเราเพราะท้ายสุดแล้ว เด็กที่มีคุณภาพเหล่านี้มันจะเข้าไปอยู่ในที่ต่างๆทั้งสิ้นเลยเมื่อเขาจบไปแล้วเขาจะหางานทำเขาจะเอานิสัยใจคอวิธีคิดความคิดเหมือนอย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังว่าเด็กยังไปคุยกับแม่เออแม่ทำไมจะทำการอะไรครับทำข้าวแกงขายยังไงให้นี่นี่คือติดตัวเข้าไปแล้วใช่ไหมฮะถ้าเราสามารถผลิตเด็กที่มีคุณภาพเหล่านี้ ป้อนมหาวิทยาลัยได้ และจากมหาวิทยาลัยก็ทำต่อจนกระทั่งเขาไปประกอบอาชีพใดๆเขาก็เศรษฐกิจพอเพียงหรือแนวโน้มติดตัวเข้าไปเขาจะเป็นคนที่มีคุณภาพอยู่ในหน่วยงานนั้นทำให้งานหน่วยงานนั้นอะไรครับพัฒนาไปแนวทางนี้ได้นะอันนี้คือสิ่งหน้าที่ของเราในฐานะโรงเรียนแล้วก็เป็นอะไรครับเป็นตัวอย่างของการมาดูงานซึ่งพรุ่งนี้เราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่พูดง่ายๆว่า ศูนย์เนี่ยจริงๆแล้วมันสัมพันธ์กับหน่วยเงินแม้กระทั่งเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดเออ ให้การเรียนการสอนของเรา มันมีช่องว่างกับพวกมหาดไทยพวกเกษตรตรงไหน ถ้าไอ้ช่องว่างหรือว่าความต่างกันนี่อยู่ตรงไหนมันเป็นประโยชน์อย่างไรบ้างหรือมันจะเชื่อมกันอย่างไรบ้างใช่ไหมครับอันนี้มันน่าสนใจมากนี่คือสิ่งที่ผมวาดภาพให้ดูว่า หนึ่งศูนย์การเรียนรู้นั้น มันเป็นเรื่องที่เราต้องคิดถึงเรื่องการปฏิสัมพันธ์กับหน่วยอื่นๆในสังคมตลอดเวลา ศูนย์การเรียนรู้ไม่ได้อยู่โดดๆมันปฏิสัมพันธ์กับ ส่วนอื่นๆองคาพยพอื่นๆของสังคมตลอดเวลา นะครับ แม้กระทั่งอะไรครับ สัมพันธ์กับวัดโบสถ์หรือมัสยิด สิ่งเหล่านี้ก็สามารถมาเชื่อมกับศูนย์ได้ บางโรงเรียนก็อาจจะมีความสัมพันธ์ เกี่ยวกับ หลักคุณธรรมจริยธรรมอันเป็นหลักของศาสนาเพราะท้ายที่สุด การเรียนรู้เชิงเศรษฐกิจพอเพียงหนีไม่พ้นเรื่องของอะไรครับจิตใจจริงไหมครับแก่นแท้ใช่ไหมอาจารย์จิตใจหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า spiritual จิต จิตใจ จิตใจเป็นเรื่องคุณค่าเรื่องความหมายของความเป็นมนุษย์ของการดำรงตนของการมีชีวิตอย่างมีคุณค่า อันนี้ผมคิดว่าทุกศาสนายังไงยังไงต้องยึดอยู่แล้วแต่อยู่ที่ว่ากระบวนการไหนมีพลิกแพลงลูกเล่นในการสอนยังไงให้เข้าถึงอันนี้อีกเรื่องหนึ่งแต่แก่นแท้มันหนีไม่พ้น นะครับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงหนีไม่พ้นเรื่องมิติทางจิตวิญญาณคือคุณค่าความหมายของจิตใจของความเป็นมนุษย์ เห็นคุณค่าความหมายของความเป็นมนุษย์เห็นคุณค่าความหมายของ ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเห็นคุณค่าและความหมายของการใช้ชีวิตบนเส้นทางที่ถูกต้องจริงไหมครับ อันนี้หนีไม่พ้น นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าศูนย์ของเราอยู่ใกล้หรือสัมพันธ์ติดหรืออะไรติดหน่วยงานนี้ก็จะมาเติมเต็มกับเราเพียงแต่ว่าเราเนี่ยวาง concept ของหลักสูตรแล้วก็อะไรครับไป tap ศักยภาพของต่างๆมาจริงไหมครับอาจารย์ ท่านที่เป็นผอ.ท่านก็จะวางหรือวางแนวเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ทั้งหลายเนี่ยต้องอยู่ภายใต้ concept ของท่าน เมื่อเราจะไปสัมพันธ์กับหน่วยงานใดกลุ่มใดจะใช้ประโยชน์จากเขาจะเอาความหลากหลายของเขาให้เป็นประโยชน์จะเอาจุดแข็งของเขามาเป็นประโยชน์มา serve มา serve หลักสูตรของท่านมาเซิร์ฟงานศูนย์การเรียนรู้ของท่านเนี่ย ท่านจัดการได้เลยเมื่อท่านเห็น สิ่งที่ภาษาอังกฤษว่า interrelationship ความการปฏิสัมพันธ์กับส่วนต่างๆเราเป็นส่วนหนึ่งของสังคม เราดึงศักยภาพสังคมใช้ประโยชน์กับสังคมได้ถูกตรงนี้ท่านต้องพัฒนาเรื่อง concept ขึ้นมานะครับ หรือท่านจะเรียกยุทธศาสตร์ก็แล้วแต่ท่านแต่สำหรับผม concept ก่อนก็ได้นะครับเพราะ concept มันยืดหยุ่นได้ มันเปิดโอกาสให้คนอื่นเขาพลิกแพลงได้นะครับ อันที่สอง เมื่อท่านทำแบบนี้ท่านก็รู้ดีว่าท้ายที่สุดในระบบทุกระบบนั้นมันมีขอบเขตของมัน ผมเขียนว่า boundaries ในทุกระบบมันมีขอบเขตของมัน ต่อให้เรามีปฏิสัมพันธ์ยังไงแต่ละระบบมันก็มีขอบเขตของมัน ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างร่างกายของเราเนี่ยนะครับร่างกายของเรานี่เป็นองค์รวม สรรพสิ่งทั้งหลายล้วนเชื่อมโยงถึงกันหมดในร่างกายผมแต่ตัวกุญแจที่สำคัญเนี่ย เช่น อย่างวันก่อนเนี่ยน้องสาวผมเขาป่วยเจอไข้เลือดออกเขาให้นะครับ เขาไปแล้วโอ้ย แล้วน้องสาวผมก็เล่าให้ฟังบอกเนี่ยนะดีนะที่พอเขามาปั๊บเขาเจอหมอที่คุ้นเคยกันหมอซักอาการปั๊บปั๊บเขาออกอะ บอกน้องสาวผมบอกว่าอย่ากลับบ้านเลยนอนอยู่นี่ก่อนเถอะสงสัยจะเป็นไข้เลือดออกและถ้าไม่ระวังให้ดีกลับไปบ้านเพราะคิดว่าเป็นโรคไข้หวัดใหญ่ธรรมดาธรรมดาเกิดอะไรครับ เกิดเป็นไข้เลือดออกมามันช็อกพอมันช็อกแล้วเนี่ยโอ้โหยากที่จะรักษา นะครับใช่ ไอ ซี ยู เพราะอะไรครับเพราะมันเกี่ยวกับไตมันลงไตไปแล้วพอไตวายเสร็จเลยนะทุกอย่างมันหยุดหมดเห็นไหมครับ สรรพสิ่งทั้งหลายในร่างกายของเรามันสัมพันธ์ถึงกันหมดก็จริงแต่ว่าบางตัวมันสำคัญกว่าอื่นๆมากพอไต ขอบเขตของไตการรักษาไตจัดการไตมันกระทบหัวใจกระทบการหมุนเวียนของเลือดใช่ไหมครับเกิดอาการช็อกพอเกิดอาการช็อกต้องเข้า ไอ ซี ยู เมล็ดเลือดไม่ทำงานเกล็ดเลือดเกล็ดเลือดไม่ดีไปแล้วแต่ว่าท้ายสุด ไตมันก็ทำงานต่างกับตับ มันก็ทำงานต่างกับปอดถึงแม้มันจะทำงานสัมพันธ์กันพอนึกออกไหมครับเพราะเราก็ต้องเข้าใจว่าโอ้ งานของเราศูนย์เรียนรู้ของเราก็มีขอบเขตของกันถึงแม้เราจะสัมพันธ์กับหน่วยอื่นแต่ขอบเขตของเรานั้นอยู่ตรงไหน กุญแจสำคัญของเรานั้นอยู่ตรงไหน ท่านอาจารย์ท่านผอ.ทั้งหลายผู้บริหารทั้งหลายต้องกระจ่างชัดต่อขอบเขตของเราเพราะถ้าเราไม่จำกัดขอบเขตบางอย่างให้ชัดเนี่ยงานของเราเป็นไงครับมันก็ไปเรื่อยเลยหาฝั่งไม่เจอมันสัมพันธ์หมดแหละ เด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวมันพูดก็จริงแต่เวลาทำงานมันปล่อยแบบนั้นไม่ได้ใช่ไหมครับ มันก็ขาดยุทธศาสตร์ขาดการประเมินผลขาดการกำหนดภายในหนึ่งปีภายในสองปีจะเอาแบบไหนยังไงเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเรา เรามีปฏิสัมพันธ์กับส่วนต่างๆของสังคมก็ดีกระแสสังคมกระแสโลกกระทบเราก็ดีแต่ขอบเขตของเรา ต้องมีรัศมีทำการที่ชัดเจน เราจึงจะอะไรครับ ไม่หลุด อันนี้ชัดไหมครับข้อสองนะ ที่ข้อสาม perspective หรือมุมมอง แต่ละคนก็จะมีมุมมองของมัน ตีความไม่เหมือนกัน แล้วแต่ แล้วแต่อะไรครับแล้วแต่ภูมิหลังของแต่ละหน่วย แล้วแต่กระบวนการคิดแล้วแต่ความใฝ่ฝันแล้วแต่ ผู้บริหารของแต่ละที่เขาจะมีไม่เหมือนกัน เนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆ กระทรวงเกษตร เวลาตีความเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเขาก็จะตีตามสไตล์ของเกษตรจริงหรือเปล่า จริงไหมฮะ มหาดไทยก็จะตีตามสไตล์มหาดไทยฮะ เราเป็นหน่วยงานการศึกษาตีตามหน่วยการดำเนินการเศรษฐกิจพอเพียงหรือดำเนินการยังไงที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาที่ยั่งยืนจริงไหมครับ เราดูลักษณะการใช้น้ำสิ การใช้น้ำหลายแห่งเขาเป็นไงครับเขาใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมาช่วยไหม การทำสปริงเกอร์การปล่อยน้ำหยดน้ำนี่เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่จริงไหมครับซึ่งอิสราเอลเขาสามารถแปลงทะเลทรายให้เป็นนะครับ เป็นป่าได้เป็นทุ่งหญ้าได้เป็นที่เพาะปลูกได้จริงไหมครับเพราะเขามีการใช้ความรู้เรื่อง Smart Technology เทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับอาจารย์ก็เห็นแนวโน้มอยู่แล้วว่าต่อไปนี้เทคโนโลยีต่างจะเป็น Smart Technology มากยิ่งขึ้น มันจะหมายความไง Smart Technology หมายความว่ามันคิดเองได้หรือมันปรับตัวเองได้เช่นต่อไปในอนาคตอีกไม่กี่ปีอ่ะผมเข้าไปในห้องผมก็เข้าบ้านบอกเปิดไฟโว้ย ไฟมันเปิดแล้วจริงไหม ใช่ไหมฮะจริงป่ะหน่วยงานบางแห่งที่เราดูเหมือนในหนังสมัยก่อนเป็นหนังเป็นหนังอะไรครับหนังแบบไฮไฟนะ เอาตาของผมไปส่งที่อะไรครับ ที่ประตูทางเข้าถ้าไม่ใช่ตาผมไม่ใช่เลนส์ผมเนี่ยมันเปิดไม่ได้สำหรับเขาก็ใช้ใน security อันนี้เขาเรียกว่า smart technology แล้วผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ย จะมีมากขึ้น